I don't need anything to make me satisfied, 'cause the music does the good and it gets me, it gets me every time.
ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม Fahad Gamer.TV และวันนี้ผมจะมาบอกว่าผมได้ทำการเปิดเซิร์ฟเวอร์ให้ทุกคนเข้ามาเล่น ไม่ถึงกับทุกคนครับ ผมรับแค่ ห้า คนเท่านั้นนะครับผม ซึ่ง Minecraft นะครับผมย้ำต้องเป็น Minecraft ไอ ดี แท้เท่านั้น และต้องเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหกจุดสองยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ ซึ่งใครอยากเข้าเซิร์ฟผมนะครับผมก็ต้องเป็น Minecraft ไอ ดี แท้นั่นเองเนาะ ซึ่งให้ทุกคนนะครับผมทักมาทาง Facebook ของผมเลยทาง Message ผมเลยนะบอกว่าพี่ผมอยากเข้าด้วย แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ ไอ พี เซิร์ฟไปนั่นเองเนาะ ซึ่งน้องๆนะครับผมจะเข้าได้แค่ ห้า คนเท่านั้นนั่นเองเนาะ โอเค นี่เป็นเซิร์ฟเนาะ จะเป็นเซิร์ฟอยู่ตรงนี้นี่เอง นี่ เป็นเซิร์ฟ Fahad Gamer นั่นเองเนาะ เข้าได้ประมาณ ยี่สิบ คนเลยนั่นเองเนาะ แต่ผมจะรับแค่ ห้า คนก่อนเนาะ แต่ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวผมก็ค่อยเพิ่มจำนวนเนาะ ถ้าแบบว่าเซิร์ฟมันไม่ lag ก็เดี๋ยวค่อยเพิ่มจำนวนให้เข้ากันเยอะๆนั่นเองเนาะ ผมก็อยากให้เล่นกันเยอะๆนั่นเองเนาะ โอเค หากใครสนใจนะครับผมที่จะเข้านะครับผมทักมาทาง Facebook เลยนะครับผม ห้า คนเท่านั้นนะครับผม หรือไม่แน่ก็ประมาณ หก คนเนาะ ให้น้องๆรีบเลยนะครับผม ถ้าใครอยากจะเล่นด้วยนะครับผมสามารถเข้ามาถ่ายคลิปร่วมกันได้นั่นเองเนาะ ไม่ว่ากันเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก็แล้วกัน เจอกันใหม่ใน part episode หน้า ไปก่อนละ สวัสดีครับผม bye